ขออีก
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบเราจะตอบอะไร ใช้เวลานิดนึงก่อนคิดแล้วก็ รวบรวมออกมาแล้วให้มันเป็นประโยคที่มันแบบว่าที่เราต้องการพูดให้มันมีใจความสำคัญจริงๆอย่างที่เราอยากสื่อสารนะ อืม นะเพราะว่าต้องมีสัมภาษณ์แน่นอนตอนจบคอนเสิร์ต
โอเค
รู้สึกได้ปะเป็นแบบตักอะ
รู้สึกแล้วนะครับ
ไปดูเลย
ปั๊มก็เหมือนกัน
กับข้าวอร่อยดีครับ
ฮะ
สังเกตจากเวลาปั๊มแบบให้ให้สัมภาษณ์อาต้อยอย่างเงี้ย
ครับ
บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนแบบใช่ครับถ้ามีคำถามแบบที่แบบคิดไม่ออกจริงมันจะรวนมากเลย
อืม มันใช้เวลาได้ลูก
สโลว์ดีขึ้น
อืม
พี่ครูในคราวที่แล้วอะพูดงงมากเลยสัมภาษณ์อาตอย จำได้
พี่ครูคงไม่ค่อยสบาย
แต่บางครั้งปั๊มก็ตอบดี อืมคือสรุปแล้วได้ใจความสั้นๆแต่ได้ใจความ อย่างเงี้ย
เหมือนบางวีคแบบปั๊มรู้ด้วยแล้วเขาเขาจะถามอะไรครับ
ก็ต้องคิดให้ดี เหรอ
มันก็เลยแบบคิดคิดไว้ก่อนครับ
มันเดาๆได้ อืม
มีช็อตเด็ดเลยบ้านเนี่ย
ใช่เฮ้ยแบบเฮ้ยวีคนี้ไปทำอะไรมาแบบแย่ๆต้องมีแน่นอนเลยอะไรเงี้ย
อุ้ย
แต่อย่างกีครูชอบเวลากีตอบคำถาม
อ่าฮะ
ตอบได้ดี ตอบแบบ คิดเร็วแล้วตอบได้ดี
อืมครับ
อืม
ประมวลก่อนครับ
ดีค่ะ
processor
นัดก็เหมือนกัน เออนัดก็นัดก็คิด แล้วตอบออกมาคือแบบ มีคำมีอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่แบบมันหลุดปากออกมาแต่มันมันเหมือนกับแบบว่าเออเราคิดแล้วกรองแล้วเราถึงออกมาเป็นคำตอบ
ผมนอนในหลุดปากบ่อยเลยผม เราไม่รู้ครับ
ไอ้ไม่รู้เนี่ย
นึกนึกอะไรก็พูดไป บ่อยมากเลยกูคิดไม่ออกอ๋อ
มิกกี้ก็ตอบดีนะมิกกี้
พูดเลย
เออมิกกี้ก็ตอบดี
เมื่อกี้ก็เป็นตัวแม่
มิกกี้แบบฟึบ
เนียนอยู่แล้ว
ออกมา
อืม
รอเนี่ย
สวยคำสวย
นึกอะไรออกก็พูดเลย
อืม
ผมว่าแท็บอะเก่ง
ไม่รู้
แบบมุมมองเขาไม่ค่อยเหมือนใครครับ
ใช่อืม ใช่ แต่พอคำวิธีคิดคำพูดเขาจะโตกว่าอายุ
ใช่ เจ๋ง
ดูเป็นผู้ใหญ่ ของกู๊ดก็เสียงจะเบาไปนิดนึงเวลาหนูตอบนะลูกมันตอนต้องแบบว่าให้มันชัดถ้อยชัดคำกว่านี้
กินนะตอบดี โล่งโล่ง
อะไรนะ
แล้วก็แล้วก็ดังกว่านี้
กรีแบบ
นะคะ
แบบทันทีเลย
โครงโครง
ต้องเตรียมคิดคำคิดไว้ก่อนว่า เขาน่าจะถามอะไรเราบ้าง
โอ้ยเงี้ยโอเค
เวลาเราตอบมันจะได้คิดทันอ่ะ
เวลาจะพูด
ครูว่าน่าจะพอนึกออกอะว่าเขาจะถามอะไรเราบ้าง
นึกไม่ออก
สมมติว่าถามว่าเรื่องชีวิตในบ้านเป็นยังไง
ตันครับ
คิดยังไงกับการได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ย มันต้องมีแน่นอน
อืม
ลองคิดคิดไว้เผื่อไว้บ้างว่าเออถ้าจะตอบยังไงให้มัน ให้มันดูดีน่าประทับใจอะไรเงี้ยคิดเผื่อไว้อะค่ะ
โอ้โห
เตรียมตัวไว้ล่วงหน้ากันพลาด
อีสวัสดีครับ
คิดไว้นะ
เออ
คิดแทนด้วย
เอ้ย
คิดเอง ต้องลองชิลเลยไม่ต้องคิดก่อนตอนนี้ <laughs> เอาวันเสาร์ให้รอดก่อน
เออมันก็ต้องเผื่อช็อตต่อไปด้วยลูก เดี๋ยวพอเสร็จ โอ้รับรางวัลมากำลังตื่นเต้นก็มาถามตอบพูดอะไรก็ไม่รู้ไปแบบ
หลุดหมด
เออ แล้วมันเอายัดใส่ปากคืนไม่ได้ด้วยสีไปแล้วไปเลยนะ
แล้วเปิดเครื่องอัดอีกนะ
อ๋อแน่นอนเลยทีนี้
เออมีหลักฐานอีกต่างหาก
สิ่งที่ย้อนคืนไม่ได้คือเวลาคำพูด
เพราะฉะนั้นก่อนจะ
โอกาส
ก่อนจะถึงวันนั้นนะคิดคิดดูไปบ้างว่าเขาน่าจะถามอะไรเรามั่ง จากจากเขาน่าจะประมวลทั้งหมดในเหตุการณ์ทั้งหมดในบ้านนั่นแหละมาถาม
จำไม่ได้
ก็เผื่อไว้ว่า
แน่นอนแน่
ถ้าถ้าเขาถามเราประโยคนี้มาเราจะตอบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอบโดนแน่
อยู่ในบ้านรู้สึกเป็นไงครับเอาผมลืมไปแล้ว
ว่าเอาผมผมเข้าบ้านเองเลย
ผมขอผมเข้ากลับไปเข้าไปอยู่อีกสักอาทิตย์หนึ่งผมพอจะนึกออกอะไร
มาคนเดียวนะ
อยากอยู่อีกแล้วลูก
เอ้ยไม่อยากแล้วไม่
โจทย์เพลงวีคที่สามภาษาที่แปด
มาคนเดียวนะ
ร้องคนละแปดเพลง เรื่องร้องไห้เลย
มา
อุ้ยแต่พอเวลาเราพอเวลาเราไปทำงานจริงสมมุติว่าเขาจ้างเราไปร้องคนเดียวอ่ะ
เพลงเกาหลี
เราก็ต้องร้องสมมุติว่าสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาที
โอ้โห
สี่สิบห้านาทีอย่างน้อยต้องแปดเพลง
โอ้ยทำไงอ่ะ
ก็ต้องต่อใหม่หมดอ่ะถ้าแต่ยกเว้นว่าเรามีอัลบั้มตัวเองแล้ว
มันไม่มีเวลาแบบให้เราจำอะไรอย่างเงี้ยเลย
มันก็แล้วแต่ว่างานเขาเร่งรีบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่าบอกว่าอาทิตย์เดียวเหมือนตอนนี้นะ
ก็ไม่รู้ไงลูกถ้าเกิดแบบงานมันเยอะจริงๆอ่ะตารางมันถี่มากเงี้ย
มันยิ่ง
มันก็ต้องเอาให้ได้เงี้ยค่ะ
โอ้
เพลงเดียวใช้นานเลยอย่างเงี้ย
ตาย
ออกไปเป็นปลาทองแน่หัววุ้นอ่ะ
โอ้ย
หัววุ้น
อย่างปีที่แล้วเขาก็โอ้ต่อเพลงใหม่กันอุตลุด
จริงเหรอ
เออ ทำไงนะ
แล้วไหนจะคิดโชว์ว่าจะทำยังไงจะเต้นจะนู่นจะนี่ มีอีกเยอะแยะให้ต้องคิด สนุกแค่ในนี้นะจริงๆแล้วเหมือนเหมือนเราอยู่เรียนประจำอ่ะ
ผมว่าออกไปน่าจะแบบคิดถึงในบ้านเนี่ยในบ้านน่าจะสบายกว่าข้างนอกเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ก็นี่แหละทุกรุ่นที่ออกไปแล้วก็จะบอกว่าอยากกลับเข้ามาอยู่ในนี้จังเลย
ใช่
แสนสบายไม่ต้องเดินทาง
คนเรามักจะเป็นอย่างนี้แหละ
ได้อย่างเอาอย่างได้อย่างชอบ
นี่ไง ที่ทำงานที่ทำงานอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปนอนที่วัดอ่ะขอนอนวัด
เขาเรียกอะไรนะคนในอยากเข้า
ออกคนนอก
คนในอยากออก
ในอยาก
อยาก
คนนอกอยาก
ออก
เข้า
เข้า
คนในอยากออกเออคนนอก
แล้ว
ข้างในอยากออกข้างนอกอยากเข้า
แล้วเวลาที่ผ่านไปแล้วก็จะนึกว่าแบบ ตอนนั้นมีความสนุก
โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะสนุกอ่ะ
อืม ออกไปแล้วก็จะคิดถึงชีวิตในบ้านนะแบบโอ้ยอยู่ในนี้แสนสบาย
นี่แหละคือมนุษย์ มนุษย์ ออกไปต้องไปหาข้าวกินเอง ไม่มีข้าวมาให้กิน
ข้าวแกงหน้าปากซอยแถวบ้าน
ไม่มีข้าวมาให้ถึงบ้าน
ออกไปนี่ค่าแท็กซี่บานอีกเหมือนเดิม
ออกไปไม่มีตะวัน
ก๋วยเตี๋ยว
แท็กซี่
ลงตะวันนะ
ก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามบ้านนะทุกเช้าแน่นอนเลย
อยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเล่นแล้วว่าชอบนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
รถเมล์
อ้ายคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
ตอนนี้สิ่งที่คิดถึงที่สุดก็คือ
คิดถึงมากเลย
ไม่เกี่ยวเลย ฮะ
ฟุตบาท
อืม
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
เห็นไหมครูเนี่ยอย่าง
อะไรนะ
งึมงำอะไรลูก
เงี้ยแหละ
คิดถึงมากที่สุดก็คือฟุตบาท
คิดถึงฟุตบาทเราก็เราชอบนั่งเล่นกับฟุตบาทกับเพื่อนข้างถนนน่ะดูไฟอ่ะ
อ๋อไง
ตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
อ่ะฟุตบาทจริงๆเหรอ
จริงๆว่า
ว่าแต่ฟังก็ถ้าสมมุติว่าตอนตอนจบม
เขาชอบมากเลยอ่ะครูมีความสุขมากเลยอ่ะ
.หก มาใหม่ๆ แล้วเวลาแบบ คิดถึงเพื่อนนะครับ
อืม
ทำอะไรไม่ถูกก็จะ เป็นนึกถึงอักษะแถวบ้านครับถนนเส้นนั้นนะครับแล้วตอนกลางคืน
อืมปั๊มอยู่เส้นนั้นเลยเหรอ
อยู่ใกล้ๆแถวนั้นครับ ก็ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงเพราะว่าปั๊มกับเพื่อนชอบไปนั่งเรียงกันเต็มเลยตอนกลางคืนนะนะ
อืม อืม
มันก็นั่งกินข้าวแถวนั้นเราก็
อืม
เดี๋ยวนี้กลายเป็นถนนร้านอาหารเต็มไปหมด
ใช่ครับร้านอาหารเยอะอร่อยด้วย
อืม
พี่สาวยังไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นอยู่ที่มหาลัยเกษตรอยู่เลยครูขับข้างใน มืดตื้อๆเลย
อ๋อเขาไปทำอะไรในนั้น
ขับรถเล่นกับเพื่อนสนุก
ไม่หานัดไง
นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ
เอ้ยเราอาจจะเคยเจอกันก็ได้นะ
รอนั่งเล่นชอบแบบนั่งเล่นชอบนั่งเล่นดูนู่นดูนี่ครับ <laughs> เดินเล่นอะไรเงี้ย
อืม
ตำรวจมาถามไปไหนแล้วก็ไม่กลับไปน้องอะไรตำรวจมาถามบ่อยมากเลยครับโดนบ่อยมากเลยเดินเล่นแต่ตอนคืนบ่อย <laughs> ชอบอ่ะเงียบดีอ่ะ
อันนั้นเคยไปเที่ยวลำปางไหม
ไม่ไม่กลับ
บ้านช่องไม่กลับ
จริงเหรอ
ไม่ต้องไม่กลับอยู่กับเพื่อนมันวันนึง
แล้วพูดทำไมเนี่ย
สนุกอะ
ไปไหมล่ะเอาวันไปไหมล่ะ
ติดเพื่อนปะเนี่ย
ไม่ไปหรอก
ไป
ไปไหมล่ะ
ไม่
นัดไป
ไป
มัน
ไหมล่ะ
ไหมล่ะไปคานซะ
ไป
หรือเป็นเพราะว่า
ห้าวัน
ไปบ้านไปบ้านปั๊ม
เราครอบครัวเราไม่ได้อยู่รวมกัน
ใช่ครับครูไม่อยู่
ไป
ไม่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ส่วนใหญ่
ไม่ไป
อ้าว
ครับก็แบบเวลาเหงาๆก็จะไปหาเพื่อนเนี่ยครับไปหา
ไปทำเซรามิกสอนทำหน่อย
อืม
อยู่กับบ้าน
คือปั๊มทำเป็นปะ
แต่ว่าล่ะ
พ่อแม่เพื่อนน่ารักทุกคนเนี่ยครับ
อืม
คือแบบไปอยู่เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็รู้
พี่นัทคิดว่าเวลาทำเซรามิกจะต้องใช้มือ
ขอเป็นลูกด้วยคนเงี้ย
ลูกด้วยไงไปไปกินข้าวเขาไปแล้วนะไปบาร์เขาก็ว่าแซวอะไรกันธรรมดา
คือแบบเอา
อืม
จริงๆแล้วมันจะมีพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมอยู่
อยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย สนุก
มันก็จะมีรูไว้ให้เราหยอดมันก็เป็นพิมพ์อยู่ข้างในพอเราหยอดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นร้อนให้จะเป็นทรงเลย
อืม
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปเตาเผา
ไม่รู้รอดไปได้ไงกู คนจะงงคนจะถามบ่อยนะ
เราต้องทาสีวาดรูป
อยู่รอดได้ไงเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้จริงกูแบบแบบแค่มัน
อ้าวคนเราเมื่อถึงถึงที่สุดมันก็ต้องไปจนได้แหละ
มันแปลกมันดูมันก็แปลก เรายังงงเลยหันไปมองอยู่ได้ไงวะอย่างเงี้ย
แล้วเอาออกมา
อยู่กับพ่อแม่คนอื่นแบบโหดูแลบางคนก็งงนี่ นี่ไปไปไปโรงเรียนยังไปนั่งดูหนังเลย
อืม
<laughs> ห้าทุ่มยังนั่งดูหนังกันเลยไปอยู่โรงหนังอะกลับมาตีสอง
ผมไม่ไม่รู้เรื่องก็บอกไม่รู้เรื่องเลย ไม่ต้องเกรงใจรอย
ครูปุ้มมันรู้เรื่อง
พยายามอ่านซับใต้ใต้อยู่
มันทำไตเติ้ลตรงปากครูปุ้มแบบ
พยายามมองอยู่
ผมฟังฟังอยู่
ก็คุยแต่ให้ครูปุ้มฟังไง ครูปุ้มรู้เรื่อง
ว่าพี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
นะ
อย่าพูดดิครูชอบหาเรื่องให้เราเนี่ย เรื่องมาอยู่มันมีเรื่องแปลกๆตลกตลกเยอะอะครู ขำตัวเอง
เฮ้ย
นี่กลับออกไปเราอาจจะแบบ กับเพื่อนเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง
ช่วง ช่วงช่วงที่แบบช่วง
<laughs> เพราะว่าโตอะรู้สึกว่าตัวเองโตกว่าแหละโตกว่าไปแล้วอะ
ช่วงที่แบบ
เพื่อนนะคิดถึงกันบ้างไหม
ไปขั้นหนึ่งแล้ว
ช่วงที่ได้แบบได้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 เอฟแบบมันงงมันกูคนเข้ามาในชีวิตเยอะงง
My Band
อืม
อะไรเงี้ยงง
คนเข้ามาในชีวิตเยอะงง
โอ้ยออกไปมีคนเข้ามาอีกตึม
ปรับตอนปรับตัวไม่ถูกอย่างเงี้ยครูเราไม่รู้จะทำยังไง
รอต้องปรับ
เพราะว่าเราเข้าไปเราออกไป ถามนัดด้วยนะ
ครับ
<laughs> นัดเคยออกไปแล้วทีหนึ่ง
ครับ
<laughs> นัดก็คงพอพอรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ปรับตัวอะไรปรับตัวถูก
ครับพอจะรู้ครับ
จะมีผู้คนลุมล้อมเยอะขนาดไหน
ใช่
ครับ
เราปรับตัวไม่ค่อยถูกเลย
ไม่ปกติปั๊มไม่ค่อยมีคนเข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว
คืออย่างน้อยเนี่ย ก็มีแฟนคลับที่เขาเชียร์เราอยู่ ที่เขาแบบว่าเขาไม่สนนะว่าเราจะเป็นยังไงอ่ะ จะดีหรือจะไม่ดีหรือจะงี่เง่าหรือจะอะไรแต่เขาก็รักอ่ะ
คำนี้ลูกเลย
จริง
จริงๆที่เธอยังรัก
เพราะครูเห็นแบบครูเห็น
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานปั๊มซ้อมร้องไปร้องไปร้องมาร้องไปหลายรอบมากอยู่ดีจะร้องไห้เยอะเลย งง
จริงๆเออเวลาเราเห็นคนที่เขาแบบ ที่เขาแบบว่าเขาไม่